ทองล่างลำเทงมุกรู
มีมีอะไรบ้างนะฮะสง มีอะไรบ้างครับผม หมู่บ้านอะไรบ้างนะ
นี่หมู่บ้านสิงขร
อ่า
สิงขร
ผ่อนนี้ไปแล้วก็หมู่บ้านแหลมยวน ผ่อนแหลมยวนแล้ว
เอ๊ะทำไมแหลมยวนนะทำไมชื่อแหลมยวนนะ
ไม่รู้เหมือนกันโบราณเขาชื่อนั่นเลย
เดี๋ยวนะสิงขร
จ้า
แล้วก็อะไรนะ
แหลมยวน
แหลมยวน
จ้าทองค่า
สงขลาเนี่ยเหรอ
จ้า ทองล่าง
เดี๋ยวนะสงขลาแล้วก็ทองหลาง
จ้า ลำเท่ง
ลำ
ลำแตง
ลำแตงเหรอ
ลำเท่ง
ลำเทง
จ้า
ลำเต็งมากกว่า ห้าหมู่บ้านแล้วก็หมู่บ้าน
แล้วก็หมูพลู อย่างบ้านหมูพลูอีกนั่นแหละบ้านบ้านคนไทย
แล้ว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 
ไทยที่
แล้วเวลาพอเวลามีงานประเพณีอะไรอย่างเงี้ย มีงานประเพณีนี่แบบทำเหมือนไทยไหมสงกรานต์หรือว่าเข้าพรรษาหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทำ จะทำเหมือนไทย ผมเพราะว่าคนไทยแล้วก็ พม่าเขาก็มาทำปนกันเมื่อก่อนมีมีทาง
อ่ะแล้วลูกหลานลูกลูกหลานคนใหม่ๆก็พูดไทยเหมือนกันนะฮะ
จ้ะ
อยู่บ้านนี่พูดภาษาอะไรครับผม
แล้วแล้วหมู่บ้านไหน
พูดภาษาไทยอยู่นี้
อ๋อภาษาไทยเนี่ยนะ
จ้ะ
อ๋อ
แล้วแล้วหมู่บ้านหมู่บ้านในหมู่บ้านคนไทยห้าหกหมู่บ้านเนี่ยมีหมู่บ้านไหนใหญ่สุด
บ้านนี้เยอะสุด
อ๋อ
บ้านที่เขานี่เยอะสุด
แล้วมีวัดวัดเดียวเหรอฮะเนี่ยวะ
จ้ะมีวัดสามหลังหนูแต่ว่าเขามีอายุนี่เขาทำหมู่บ้านไหมเมื่อก่อนนะเขาอยู่ที่เคยที่มันปะนั้นส่วนเคยส่วนมัน แล้วก็นี้เขาจัดให้อยู่ เป็นทางกันนนนะ
อันนี้ก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็พูดมาใช่ไหมฮะ
เกิดเมืองไทยจ้ะ
อันนี้เราเกิดเมืองไทย
เกิดที่นี่
ไม่ได้เกิดเมืองไทยเกิดที่นี่ปู่ย่าตาทวดเขาเกิดนู่น
แต่ว่า แต่ว่าเขาอยู่ที่นี่
จ้ะ
เออ ก็พูดกันต่อๆมา
อืม